สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสู่ผู้สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มามื้อนี้อาหาร อาหารบ้านๆอาหารป่าพี่น้อง <laughs> อาหารป่า อันคั่วจักจั่น เบิ่งพี่น้องคั่วจักจั่นแล้วก็คั่วแมงจีนูนนะครับเอามานำกันแนมเห็นบ่เนาะพี่น้องเป็น <laughs> ได้อันลวกดอกกระเจียวพี่น้องดอกกระเจียว ดอกกระเจียวพี่น้องดอกกระเจียวแดงนะครับกับตำบักถั่วกับผักกับผักแก้มครับผักกระแยงผักบุ้งผักกาดเอามาแซ่บแซ่บนำบ่าวท้าวพี่น้อง ช่วงนี้อาหารป่าอาหารบ้าน แมงวันทองมาตอมบักม่วง ลงมา ลงมาตอมคนพร้อมบัดนี้ อืม หอมดอกกระเจียว เบิ่ง ผักขะแยงตัวเนาะยุบแต่เก่า อืม โอ้ กินดอกกระเจียวพี่น้องกินมันหอม หอมแบบหินหินเลย <laughs> แนวใดหอมหินหิน จ้ำน้ำตำถั่วน่ะบ่าวท้าว บอกว่าตำถั่วคือตำหุ่งเนาะ <laughs> ตำถั่ว อืม เอาทาง แมงจีนูน กรอบดีพี่น้องแมงจีนูน กำลังมัน อืม เอาอาหารบ้านๆเฮาล่ะพี่น้อง อืม จักจั่นก็กำลัง กำลังหยังวะติ กำลังมีข้างบ้านบ่าวท้าว แต่ว่าก็โดนเลยเด้พี่น้องได้กิน ถามเพิ่นว่า เอามาแต่ทางใดแต่กี้วะ เอามาแต่จังจังหวัดจันทน์เพิ่นว่า น่าจะหลายครับทางนั้น อืม อืมกินบ่ปากบ่เว้าเหรอ <laughs> อืมดอกกระเจียวนี่หอมๆพี่น้อง <coughs> โอ้ เผ็ดจวดอยู่ตัวพี่น้องเอ้ย ตำถั่วปีอย่างดี เอา กินเพื่อพี่เพื่อน้องผู้อยู่ทางไกล อยู่ทางเพิ่นแฮ่งหลายบ่จัก <laughs> ว่าแต่พี่น้องไปอยู่ทางไกลสิบ่ มีแฮ่ง แฮ่งหลายกว่าทางบ้านเฮาบ่จักเนาะ <laughs> อืม จ้ำน้ำใส่น้ำมัน เบิ่ง อืม ลองผักบุ้ง ยอดใหญ่ๆ อืม เคลียร์ออกจากนี่ก่อน กินแบบง่ายๆพี่น้อง อาหารบ้านเฮาแหละ แนวมันแซ่บสุดแล้ว ความแซ่บเนาะ ไปอยู่ไสก็ ก็กินคือเก่าพี่น้อง อืม อืม ตอมดีคักแท้ <laughs> อืม มันกินนู่นนี่ กรอบดีครับ อันนี้เนาะ ป่น ป่นแมงจีนูน ป่นแมงแคงเนาะ ใส่กับดอกกระเจียว บะ เข้าท่าเนาะ อืม ไคแน่พี่น้องมื้อนี้ ลมเย็นช่วยๆเลย พู้นน่ะ อื้อ จักจั่นตัวผู้ตัวเมีย พี่น้องพอเบิ่งออกเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเมียมันก็สิมีแหลมๆอยู่ดากมัน <laughs> อืม แมงจีนูนนี่มันดีครับพี่น้อง กินกับมัน กินแบบมันๆ <laughs> อืมเอามากวางกันหน่อยก่อน อืม มีทั้งอัน มีทั้งจันมีทั้งนู่นได้มื้อนี้ <laughs> จันก็คือจักจั่นนูนก็คือแมงจีนูน อืม ยามนี้มันเอา ไปไต่แมงจีนูนเพราะเพิ่นว่าพอได้อยู่เพิ่นว่า อืม เสียงแมงแคง พี่น้องยามเกี่ยวข้าวแล้ว ไปเกี่ยวข้าวเนาะตะกี้ ตำบักถั่วกินกับผักกะแยง ลาวมาแต่ไร่นาสดๆเลยเด้พี่น้อง โอ้ แซ่บจวด <laughs> แต่มันแซ่บครับพี่น้อง อืม ยามเบิ่งใกล้ๆ มันกินนู่น อืมสดเอาอืม อืม สดมันกินนู่นกับอัน <coughs> กับตำถั่ว อืมเฮียขึ้นมาเบิ่ง เบิ่ง อืมจังซี่ล่ะ <laughs> โอ้ แขนอ่อนตอนเลยบัดนี้ เหลือแต่แมงจีนูนอ้อยต้อยบัดนี้ <laughs> อืม กรอบดีครับพี่น้อง เผ็ด เผ็ดจวดคือเก่า <laughs> เอา เอาอีกก่อน จักคำ ใส่กับแมงจีนูน อืม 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 เอ็นข้อ เอ็นข้อเข็ดยังบ่ทันเซาอยู่พี่น้อง อืม สิเผ็ดจวดจาดแหน่เสี้ยน ยำที่กรอบๆแหน่บะ เข้าท่าพี่น้อง แมงจีนูนนะครับ แล้วก็จักจั่นกับลวกดอกกระเจียวบ่มีแต่อาหารป่าอาหารบ้านเฮานะครับ เอา แซ่บๆนะครับ ฝากพี่ต้อนน้อง อื้อ แมงมีก็ได้ อ่า เพราะว่าหยังพี่น้องที่ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานต่างประไอ้ต่างจังหวัดต่างประเทศเนาะ แนวอยู่แนวกิน อาหารอีสานบ้านเฮานี่ ก็สิบ่ค่อยได้กินเนาะอ่าเบิ่งทางบ่าวท้าวเด้อพี่น้อง <laughs> เอามากินฝากพี่ต้อนน้องกินเพื่อพี่น้องสู่ผู้สู่คน เกลี้ยงเลย นะครับแซ่บๆเพื่อพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับต่างให้ขึ้นฮอดบ้านนะครับสงกรานต์ นะครับช่วงสงกรานต์ก็คือสิได้กลับบ้านกลับซองเนาะพี่น้องเนาะ อ่า อีกบ่กี่มื้อ นะครับแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงของ อ่าการคัดเลือก นะครับการคัดเลือกทหารนะครับพี่น้องที่ อ่าน้องๆนุ่งๆอ่าน้องๆนุ่งๆซะเนาะอ่าเพิ่นคิดจังใดก็ขอให้ได้จังซั่น <laughs> เพราะว่าส่วนมากเพิ่นก็คิด ดำนั่นล่ะเนาะพี่น้องเนาะอ่าบางท่านเพิ่นก็คิดแดงเอาก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาสู่ผู้สู่คนนะครับมือแม่นๆมือแม่นๆ <laughs> เอาก็ขอบคุณพี่น้องนะครับคลิปนี้นะครับกินอ่าคั่วแมงจีนูนคั่วจักจั่นแกล้มกับ ตำถั่วกำลังว่าสิว่าตำบักหุ่ง <laughs> ตำบักถั่วอยู่ใต้ร่มม่วงนี่ล่ะพี่น้องอ่าบรรยากาศ ทางหลังมันก็แจ้งเพราะว่ามันแดดแห้งนะครับเอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับฝากพี่น้องคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมากะไลถือใจกระแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ